สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมเป็น Honda EG 4 ประตูนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ในราคา 39,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี 68 นะครับวันนี้ ใครอยากเล่นรถย้อนยุคนะครับ ก็คันนี้เลยนะครับ มีค้ำล่าง กรอบป้ายทะเบียนเป็นทับทิมนะครับ กระจกหลังมีปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นตัววิเศษเลยนะครับ มีค้ำหลังด้วยนะครับ ค้ำโช้คหลัง คันนี้อะไหล่แต่งเยอะนะครับ คุ้มอยู่นะครับ 39,000 บาท แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ รถยุคนั้นก็จะประมาณนี้นะครับ ภายใน แต่ก็ยังไม่โทรมมากนะครับ ใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับ เข้าได้ครบเลย 5 เกียร์นะครับ ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับ ใช้งานได้เลย ล้อ 15 TE ทรงหล่อๆเลยนะครับ มีลิ้นหน้าแจ่มๆเลย เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดีแบตดีนะครับ เสียงนิ่มๆโหดๆเลยนะครับ เอาไปนี่ขับสบายเลย เครื่องเรียบๆ เสียงดุดันเลยนะครับ ใครชอบแนวนี้ก็โทรมาเล่นกันได้นะครับ เบอร์โทรผมอยู่ท้ายคลิปนะครับ มีกรอง มี header หม้อน้ำ มีเนียมนะครับ regulate คอยไฟซิ่งนะครับ มีมาครบหมดเลยนะครับ หัวฉีดมาครบเลยนะครับ เอาไปวิ่งไม่อายใครแน่นอนนะครับคันนี้ กดมากดมาเลยครับ เสียงโหดๆเลยนะครับ เราจะลองให้ชมเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อะไหล่แต่งก็พอมีนะครับ แทบไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยนะครับ ฟิล์มข้างหน้าก็ชาเขียวเลยนะครับ ไฟท้ายทับทิมของหายากเลยนะครับ ราคามีแต่แพงๆนะครับ อะไหล่พวกนี้ของแต่งยุคเก่าๆนะครับ แต่มีมาครบแล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับ ขับรอเลย 39,000 บาท ก็ใครสนใจก็ โทรมานะครับ เบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับ เพจผมนะครับ ก็ TikTok ก็ TT รถซิ่งนะครับ YouTube ก็ TT รถซิ่งนะครับ